ระบบบำบัดน้ำเสียของอาคารขนาดใหญ่ อาคารขนาด 30 ชั้นหลังหนึ่ง มีพื้นที่ใช้สอยโดยประมาณ 50,000 ตารางเมตร อาคารที่มีคนใช้งาน 5,000 คนก็จะใช้น้ำประมาณ 500 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน น้ำที่ใช้แล้วก็จะกลายเป็นน้ำเสีย ก็จะต้องระบายออกสู่ภายนอกอาคาร ก่อนที่จะระบายออกสู่ภายนอกอาคาร ตามกฎหมาย อาคารจะต้องทำการบำบัดน้ำให้มีคุณภาพน้ำทิ้งผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานที่กฎหมายกำหนด ก่อนที่จะปล่อยทิ้งออกสู่ระบบรับน้ำสาธารณะภายนอกได้ อาคารขนาดใหญ่จึงต้องมีระบบบำบัดน้ำเสีย ซึ่งมีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะบำบัดน้ำซึ่งเกิดจากการใช้งานภายในอาคารให้มีคุณภาพน้ำในระดับที่ผ่านเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนด คุณภาพน้ำทิ้งที่กฎหมายกำหนดมีค่าหลายตัว แต่ค่าที่คุ้นเคยกันก็อย่างเช่น ค่า BOD ค่า BOD ของน้ำทิ้งที่จะปล่อยทิ้งสู่ที่สาธารณะได้สำหรับอาคารขนาดใหญ่จะต้องไม่เกิน 20 ระบบบำบัดน้ำเสีย มี 2 ระบบหลักๆ ก็คือระบบที่ไม่ใช้อากาศกับระบบที่ใช้อากาศ ระบบที่ไม่ใช้อากาศ ก็อย่างเช่น ระบบส้วมซึมที่เราใช้กันตามบ้านขนาดเล็กๆ เราเอาของเสียทิ้งลงไปแล้วก็หมักรวมกันไว้ แบคทีเรียก็จะทำการย่อยสลาย โดยใช้แบคทีเรียชนิดที่ไม่ต้องใช้อากาศในการย่อยสลายสารอินทรีย์เหล่านั้น ระบบที่ไม่ใช้อากาศเป็นระบบที่ง่ายสะดวกประหยัด แต่มีความสามารถจำกัด ไม่สามารถบำบัดน้ำที่มีค่า BOD ขาเข้าสูงๆได้ หรือมีปริมาณน้ำเสียเยอะๆได้ ดังนั้นในอาคารขนาดใหญ่ จึงต้องใช้ระบบบำบัดน้ำเสียชนิดที่ใช้อากาศ ระบบบำบัดน้ำเสียที่ใช้แบคทีเรียย่อย สารอินทรีย์ชนิดที่ใช้อากาศมีหลายรูปแบบ แต่สิ่งที่มีเหมือนกันคือจะต้องมีการเติมอากาศเข้าไปในน้ำเสีย หรือทำให้แบคทีเรียนั้นสามารถรับออกซิเจนได้มากกว่า ระบบที่ใช้กันแพร่หลายคือระบบตะกอนเร่ง หรือ Activated Sludge หลักการคร่าวๆคือเอาน้ำเสียเข้ามาในระบบบำบัดน้ำเสีย แล้วก็เติมอากาศเข้าไปในน้ำโดยการต่อท่อปล่อยฟองอากาศเข้าไปใต้น้ำเพื่อให้น้ำสัมผัสกับอากาศให้ได้มากที่สุด แล้วแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำเสียนั้น ก็จะทำการย่อยน้ำเสียโดยธรรมชาติ เสร็จแล้วก็เอาน้ำตัวนั้นไปขังเอาไว้ เพื่อให้ตะกอนตกลงสู่ด้านล่าง แล้วน้ำที่อยู่ด้านบนก็จะเป็นน้ำใส ซึ่งมีคุณภาพเพียงพอที่จะปล่อยทิ้งสู่ที่สาธารณะภายนอกได้ ก่อนปล่อยก็จะต้องมีเติมคลอรีน เพื่อทำการฆ่าเชื้อโรคอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะปล่อยออกไป ส่วนตะกอนที่ตกอยู่ข้างใต้บ่อ ก็จะต้องมีการดูดออกไปทิ้งในที่สุด มีอาคารเป็นจำนวนมากที่ไม่สามารถบำบัดน้ำเสียให้ได้คุณภาพน้ำทิ้งตามที่กฎหมายกำหนดได้ ซึ่งอาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะการใช้อาคาร จากเดิมที่อาจจะเป็นอาคารสำนักงานธรรมดา กลายเป็นว่ามีร้านอาหารเพิ่มมากขึ้นในสัดส่วนที่มากภายในอาคาร หรือศูนย์การค้าบางแห่ง แต่เดิมในการออกแบบไม่คิดว่าจะมีร้านอาหารมากนัก ก็มีการประมาณการเอาไว้ขนาดหนึ่ง แต่เมื่อมีการเปิดใช้งานจริง ปรากฏว่าร้านอาหารเป็นร้านที่ได้รับความนิยม จึงมีการเปิดร้านอาหารจำนวนมากภายในศูนย์การค้า ก็จะทำให้ปริมาณน้ำทิ้งและคุณภาพน้ำทิ้งก่อนที่จะเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสีย เปลี่ยนไปจากเมื่อตอนออกแบบเอาไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่แรก หรือเรียกภาษาวิศวะว่ามันมีโหลดมากกว่าตอนที่ออกแบบไว้ตั้งแต่แรก ถึงระบบน้ำเสียจะทำงานเต็มที่อย่างไร ก็จะยังไม่สามารถบำบัดน้ำเสียให้ได้คุณภาพน้ำทิ้งตามที่ต้องการได้ จึงอาจจะต้องมีการปรับปรุงระบบบำบัดน้ำเสีย เพื่อเพิ่มความสามารถในการบำบัดน้ำเสีย ให้ได้คุณภาพน้ำตามที่ต้องการก่อนที่จะปล่อยทิ้งสู่ภายนอก ในบางอาคารก็อาจจะเกิดจากการที่เครื่องจักรบางส่วนชำรุดแล้วไม่ได้ทำการซ่อมแซม เช่น เครื่องเติมอากาศชำรุด หรือมีเครื่องสูบน้ำ เครื่องสูบตะกอนภายในบ่อบำบัดน้ำเสียชำรุด แล้วไม่ได้ทำงานตามหน้าที่ของมัน ก็จะทำให้คุณภาพน้ำทิ้งที่ออกสู่ภายนอกไม่เป็นไปตามที่ต้องการ หากอาคารปล่อยน้ำทิ้งออกสู่ภายนอก แล้วมีการตรวจโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็จะมีการเตือน และจะมีการปรับในที่สุดหากไม่สามารถแก้ไขภายในช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่กำหนดได้ คุณภาพน้ำทิ้งควรจะมีการสุ่มตรวจทุกๆเดือน เพื่อให้รู้ว่าในแต่ละเดือนเราปล่อยน้ำทิ้งที่ มีคุณภาพน้ำเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ เพื่อให้เรารู้ตัวก่อนล่วงหน้าที่เจ้าหน้าที่จะมาตรวจที่อาคาร มิฉะนั้นระยะเวลาการแก้ไขอาจจะไม่เพียงพอ และจะทำให้อาคารต้องเสียค่าปรับให้กับทางราชการ ตัวที่ทำให้ระบบบำบัดน้ำเสียไม่สามารถบำบัดได้ตามที่ต้องการอีกตัวหนึ่งก็คือไขมันที่มากับน้ำ เพราะระบบบำบัดน้ำเสียไม่สามารถบำบัดไขมันออกจากน้ำได้ ต้องใช้วิธีการกำจัดไขมันก่อนเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสียเท่านั้น วิธีการขั้นพื้นฐานที่กำหนดกันไว้ก็คือ เราต้องมีถังดักไขมันในร้านอาหารหรือในห้องครัว ดักไม่ให้ไขมันเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสียตั้งแต่แรก ถ้าเราปล่อยให้ไขมันเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสียได้ น้ำที่บำบัดอาจจะไม่ผ่านเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนด และไขมันยังเข้าไปทำให้อุปกรณ์ในระบบบำบัดน้ำเสียชำรุดเสียหายได้ด้วย ในร้านค้าร้านอาหารสิ่งที่ต้องกำชับกับพนักงานคือ ห้ามเทไขมันลงท่อระบายน้ำทิ้งโดยตรง ไขมันต่างๆจะต้องผ่านกรีสแท็บหรือถังดักไขมันก่อนเท่านั้น และถังดักไขมันจะต้องได้รับการดูแลรักษาคือมีการตักไขมันออกอย่างสม่ำเสมอ หากถังดักไขมันไม่มีการตักไขมันออก ไขมันเหล่านั้นก็จะปนกับน้ำเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสียอยู่ดี อีกส่วนหนึ่งก็คือการล้างพื้นห้องครัว ถ้าหากพื้นห้องครัวมีน้ำมันมาก หรือมีการเทน้ำมันลงไปที่พื้นห้องครัวด้วย แล้วล้างพื้นห้องครัวเข้าสู่ท่อระบายน้ำทิ้งเลย ไขมันเหล่านั้นก็จะวิ่งผ่านเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำทิ้งโดยไม่ผ่านถังดักไขมัน ก็จะทำให้ท่อระบบน้ำทิ้งมีคราบไขมันจับ ทำให้ท่อมีการอุดตันได้ และเมื่อไขมันนั้นวิ่งเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสีย ก็จะทำให้ระบบบำบัดน้ำเสียชำรุดเสียหายได้ด้วย การดักไขมันและการคัดแยกไขมันไม่ให้เข้าสู่ท่อน้ำเสีย จึงเป็นหน้าที่ของผู้ใช้อาคารทุกๆคนที่จะต้องช่วยกัน การแก้ไขปัญหาภายหลัง จากที่ไขมันเข้าสู่ท่อระบายน้ำเสียแล้ว เป็นสิ่งที่ยุ่งยากราคาแพง และไม่สามารถล้างไขมันออกจากท่อได้ทั้งหมด ไขมันที่ตกค้างอยู่ในท่อน้ำเสีย ก็จะส่งกลิ่นเหม็นออกย้อนออกมาจากท่อน้ำเสียในที่สุดด้วย ก็จะทำให้ทั้งอาคารมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้ เพื่อไม่ให้อาคารเป็นภาระของเมืองในการปล่อยน้ำเสียที่คุณภาพ เกินกว่ามาตรฐานน้ำทิ้งออกไป ก็คงต้องขอให้ทุกๆคนช่วยกันตั้งแต่ในครัวของทุกๆคน